อ่าต่อไปวิธีการบันทึกรหัสกรรม ทุกการกระทำของเราทั้งคิดพูดทำและสิ่งที่เราเห็นเราสัมผัสทั้งหมด นะจะถูกบันทึกไว้ใน สัญญาบันทึกเป็นภาพ นะเป็นบันทึกเป็นภาพไว้ในสัญญาเรียกว่าการบันทึกรหัสกรรมหรือความทรงจำโดยแยกการบันทึกเป็นสองส่วนคือกรรมดีหรือความดีหรือบุญกับกรรมชั่วหรือความชั่วหรือบาปนะแยกกัน ความดีก็บัญชีทองคำความชั่วก็บัญชีหนังหมาแต่นี่ไม่ใช่หนังหมานี่มันหนังลูกจระเข้พอบันทึกไว้เสร็จแล้วทำไงถึงเวลากรรมนั้นก็ให้ผลตามกรรมที่สร้างไว้สร้างกรรมเช่นไรรับผลตามนั้นการบันทึกรหัสกรรมหรือความทรงจำนี้เราเรียกว่าสัญญา สัญญาทำหน้าที่บันทึกรหัสกรรมและความทรงจำต่างๆวิธีอ่านสัญญา นะวิธีการอ่านสัญญาอ่านโดยใช้พลังสมาธิ นะใช้พลังสมาธิเช่นถามว่าเมื่อวานกินอะไรเราจะบอกเดี๋ยวนะคิดแป๊บหนึ่งไอ้ที่บอกเดี๋ยวนะคิดแป๊บเข้าสมาธิ แล้วอ่านว่าเมื่อเช้าเมื่อวานเช้ากินกับอะไรวะอ๋อเมื่อวานเช้ากินข้าวต้มอ่า เราถามต่อเฮ้ยตอนมึงอยู่ป สี่มึงนั่งกับใครวะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูคิดก่อนกูคิดก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใช้เวลานานไหมใช้เวลานานเพราะอะไรเพราะมันต้อง ใช้สมาธิสูงมากแล้วก็ค่อยถอยหลังทีละปีละปีละปีจนกว่าจะเจอป สี่อ๋อป สี่กูนั่งไอ้นม นะข้างหน้าเป็นไอ้เตาะเป็นไอ้ชาติอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ชาติพ่อไอ้ออย เอ๊ะทำไมมันวนไปวนมาไม้ชาติได้ไงวะ
หนูก็งง
ไอ้กอบมา ไอ้กอบก็ตายไปแล้วอีกไอ้เชษไอ้กอบตายหมดแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเวลาอ่านสัญญาเนี่ยเราใช้พลังสมาธิถ้าพลังสมาธิเราเยอะมากพลังสมาธิเราแรงมากเกิดอะไรขึ้นสามารถถอยหลังมาถึงชาติที่แล้วได้ มากกว่านั้นอีกก็ถอยไปกี่ชาติก็ได้แต่พลังสมาธิจะมากขนาดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่พวกสายกสิณ นะสายกสิณก็จะระลึกชาติได้ชาติไหนทำอะไรยังไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านรหัสกรรมต่างๆหรือว่าการอ่านสัญญาการอ่านความทรงจำเนี่ยใช้พลังสมาธิในการอ่าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาออกไปแล้วเนี่ยเขาถามอะไรแต่อะไรมันจะได้ตอบได้บ้างไม่ใช่มาแล้วตอบอะไรไม่ได้เลย นะถามว่าเฮ้ยเราบันทึกไว้ในสัญญาเราอ่านสัญญาทำไมใช้พลังสมาธิอ่าน พลังสมาธิก็เดี๋ยวกูคิดก่อนนั่นแหละมึงกำลังใช้สมาธิ นะจิตสงบนิ่งคิดเรื่องเดียวเรื่องนี้เท่านั้นแล้วก็อ่านสัญญาถอยหลังมาจนกว่าจะได้คำตอบแล้วเราก็ตอบ คิดเรื่องเดียวว่าป สี่กูนั่งกับใครป สี่กูนั่งกับใครป สี่กูนั่งกับใครแล้วก็อ่านสัญญาถอยหลังเห็นภาพขึ้นมา ภาพตอนเรียนป สี่ขีดความสามารถในการอ่านสัญญาย้อนหลังจะอ่าน ย้อนหลังได้มากขนาดไหนขึ้นอยู่กับพลังสมาธิของผู้นั้นถ้าฝึกกสิณมามาก จนเกิดอภิญญาสามารถย้อนหลังในอดีตชาติได้ วิธีการอ่านบันทึกรหัสกรรมและความทรงใจต้องใช้พลังสมาธิ อ่าจบไปต่อไปการเกิดและการดับของจิตเรามาทำความเข้าใจนะคน ถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้าใจว่าจิตเนี่ย ตั้งแต่เกิดยันตายเนี่ยมันมีดวงเดียวมันเกิดขึ้นดวงเดียวแล้วมันก็อยู่ไปจนตายไม่ใช่นะ จิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมา ประกอบกับเจตสิกมีอารมณ์สั่งให้กายทำงานเสร็จแล้วมันก็ดับจิตดวงต่อไปก็เกิดขึ้นมาประกอบกับเจตสิกนะเกิดอารมณ์สั่งร่างกายทำงานเสร็จมันก็ดับเพราะฉะนั้นจิตมันเกิดดับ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 ตลอดเวลา อาจจะใช้เวลาหนึ่งวินาทีสองสามวินาทีแล้วมันก็ดับ นะแล้วแต่ภารกิจมัน นะเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่เรานั่ง ฟังอยู่เนี่ยจิตเราเกิดดับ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 ตลอดเลยเราใช้จิตนาทีหนึ่งเป็นยี่สิบสามสิบดวงหกสิบดวง นะมันเกิดมาผสมเจตสิกเกิดอารมณ์สั่งกายเสร็จแล้วมันก็ดับไป เฮ้ยสั่งกายขยับขาขยับขาเสร็จเกาหัว เกาหัวเสร็จเฮ้ยดึงเสื้อเฮ้ยดึงเสื้อเสร็จกินกาแฟ นาทีหนึ่งมึงทำตั้งหลายอย่างสิบอย่าง ในหนึ่งอย่างที่ทำนั่นคือหนึ่งจิตจิตหนึ่งดวงที่สั่ง ให้ทำนะจิตหนึ่งดวงที่สั่งให้ทำเพราะฉะนั้นจะสังเกตในหนึ่งวินาทีในหนึ่งนาทีเนี่ยโอ้โหเราทำไม่รู้กี่อย่างเลยนะ เราทำไม่รู้กี่อย่างในหนึ่งอย่างที่ทำคือจิตหนึ่งดวงสั่งหนึ่งอย่างที่ทำคือจิตหนึ่งดวงสั่งอ่านี่การเกิดดับของจิตเพราะฉะนั้นเข้าใจให้มันตรงนะ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ดับทุกข์ไม่ได้อีก นะดับทุกข์ไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้อีก การเกิดและการดับของจิตจิตดวงที่หนึ่ง อ่าตอนที่หนึ่งก่อนตอนที่หนึ่งสภาพแวดล้อม อ้าว หมาขี้ หมามาขี้หน้าบ้านเรา หมามาขี้หน้าบ้านเราทำงานจิตดวงที่หนึ่ง
เกิดผัสสะ
เกิดผัสสะแหละ ผัสสะขี้หมามากระทบ
ตา
ตา นะขี้หมามากระทบตาแล้วอ่าจิตดวงที่หนึ่งเกิด มึงคิดว่าเจตสิกตัวไหนจะเข้าเจตสิกตัวไหนเข้า สังขารปรุงแต่งแล้วตอนนี้
โทสะ
โทสะเข้า เจตสิกตัวโทสะเข้า นะเราก็อารมณ์ดีให้อาหารหมา ใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ้าวอารมณ์เป็นอะไร
อันนี้มันเป็นกิเลส
อ่าอารมณ์ต้องเป็นอะไร
โกรธ
โกรธ โอ้ยอารมณ์โกรธมาก เห็นหมาขี้หน้าบ้านโกรธต้องไล่ตีมัน จิตดวงที่หนึ่งบอกไล่ตีมันออกไปไอ้ห่ามาขี้หน้าบ้านกูได้ไงอ่า จิตดวงที่หนึ่งสั่งเสร็จดับ จิตดวงที่สองมา จิตดวงที่สองเกิดพอเกิดเสร็จ ปฏิฆะเข้า
โอ้โห
ปฏิฆะเข้าปฏิฆะบอกว่า ปฏิฆะจะเกิดอารมณ์โหดร้าย
ร้าย
เออโหดร้ายมันจะบอกว่าเอาปืนมายิงแม่งเลยมันขี้บ่อยตีเท่าไหร่ก็ไม่เข็ดเอาปืนยิงตูดแม่งเลยมันจะได้ขี้ไม่ได้ ยิงปูดยิงตูดทะลุสมองตายไปเลยอ่า จิตจิตดวงที่สองกะเอาตายเลย อ่ามาดูจิตดวงที่สาม จิตดวงที่สามตอนนั้นพอดีสติเข้า นะสติเข้าพอสติเข้าอารมณ์เป็นไงอารมณ์รู้ผิดชอบชั่วดี รู้ผิดชอบชั่วดีเพราะสติเข้าสัมปชัญญะมา สัมปชัญญะมาบอกอย่าไปยิงนะเว้ยมีเยอะมากเลยไปยิงหมาเข้าตายไอ้เจ้าของหมามายิงมึงตายมีข่าวทุกวันนะตายเพราะขี้หมามาเยอะแล้ว ตายเพราะเรื่องขี้หมามาเยอะแล้วเรื่องขี้หมาคือเรื่องเล็กถูกไหม เรื่องขี้หมาคือเรื่องเล็กแต่ถ้าเรื่องหมาขี้นี่เรื่องใหญ่ <laughs> เรื่องขี้หมานี่หมายถึงเรื่องเล็กนะแต่ถ้าเรื่องหมาขี้หน้าบ้านกูนี่เรื่องใหญ่มากและยิงกันตายมาเยอะแล้วเรื่องหมาขี้หน้าบ้านเนี่ยสติมันรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันก็บอกเฮ้ยอย่านะเว้ยไม่ได้เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวเจ้าของหมามายิงเราอ่าจิตดวงที่สี่ นะอะไรเข้า กรุณาเข้านะ อารมณ์เกิดอารมณ์เมตตา หมามันปวดท้องขี้มันทุกข์ มันทุกข์เพราะมันปวดท้องขี้มันขี้แล้วมันมีความสุขเราได้บุญทำให้หมามีความสุขปล่อยมันขี้ไป
เราก็เก็บ
ฮะแล้วหลังจากนั้นจิตดวงต่อไปก็เกิดนะจุดจิตดวงที่ห้าก็เกิดมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ยนะเกิดสั่งเสร็จก็ดับเกิดสั่งกายเสร็จก็ดับสั่งกายก็ดับเพราะนั้นจิตมันเป็นแบบนี้ นะไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเข้าใจว่าเฮ้ยพอจิตมันเกิดแล้วมันเกิดยาวไปจนเราตายเลยไม่ใช่มันเกิดผสมเจตสิกเสร็จสั่งงานเสร็จมันดับนะทีนี้การจะสั่งงานของมันมันต้องเกิดอารมณ์ก่อนเพราะถ้าไม่เกิดอารมณ์ไม่มีพลัง นะไม่มีพลังมันต้องมีอารมณ์ก่อนพอมีอารมณ์ปุ๊บอารมณ์นั้นก็จะไปย้อมกายให้มีอารมณ์เดียวกันพอมีอารมณ์เดียวกันปุ๊บร่างกายก็จะไปทำตามอารมณ์นั้น อ่ะจบเรื่องการเกิดดับของจิต จิตดวงต่อไปเกิดและดับไปตลอดชีวิตเกิดดับเกิดดับไปเงี้ยตลอดชีวิตถ้าเราไม่ควบคุม นะเราไม่ประกอบจิตเอง กิเลสมันก็มาประกอบจิตให้เราก็ทำชั่วอย่างเดียว อ่าต่อไป วิธีการเกิดและการดับของดวงจิต อ่าเจตสิกมีห้าสิบสองดวง ฝ่ายกลางเครื่องมือ เจ็ดดวงเข้าก่อนสิบสามดวง standby ฝ่ายชั่ว อ่า ชั่วสาธารณะมาก่อนสี่ชั่วที่เหลือตามมา อ่าฝ่ายดี ดีสาธารณะมาก่อนยี่สิบห้า อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ที่เหลือตามมา เอ๊ะดีสาธารณะเท่าไหร่สิบเก้า
สิบเก้าดวง
สิบเก้าแล้วที่เหลือรวมเป็นยี่สิบห้าก็ตามมา กูไปเอาตัวเลขมาจากไหน
อาจารย์รวมทีเดียวเลยค่ะยี่สิบห้า
อาจิตดวงที่หนึ่งเกิดจิตดวงที่หนึ่งเกิดมันขึ้นอยู่กับว่า ทันทีที่จิตดวงที่หนึ่งเกิดสาธารณะเข้าก่อน นะกลางสาธารณะเข้าเพราะมันต้องอยู่ในจิตทุกดวง พอกลางสาธารณะเข้าเสร็จแล้วทีนี้มามาดู นะไอ้ที่เหลือระหว่างชั่วกับดี อะไรแรงกว่ากัน นะชั่วกับดีอะไรแรงกว่ากันอันนั้นจะต้องมาแย่งกันเป็นมูลจิตเราก็มาดูโมหะแรงมากตอนนี้โอ้โหโมหะฟิตมากโมหะเข้าก่อนเลย โมหะมาเข้าเป็นมูลจิต พอโมหะมาเข้าเป็นมูลจิต จิตดวงนั้นดีหรือชั่ว
ชั่ว
จิตดวงนั้นกลายเป็นจิตชั่วอกุศลจิต
อกุศลจิต
นะเป็นจิตชั่วอกุศลจิตทันทีที่จิตนั้นเป็นจิตชั่วอะไรเข้าอีก
ชั่วสาธารณะ
ชั่วสาธารณะเข้ากี่ดวงไอ้สี่ดวง อ้าวทำไมสามอ่ะ
ก็มันไปขึ้นอยู่อันนั้นดวงเดียว
อ๋อ
จิต มันเป็นมูลจิต
มันเป็นเรื่องวิ
เริ่มรู้เรื่องเว้ยเริ่มหลอกมันไม่ได้แล้วเว้ย
ได้แล้วหนูรู้
ได้ไม่ได้แล้ว
เริ่มหลอกไม่ได้แล้ว
แล้ว หนูรู้แล้ว
แน่ใจ
จะเออยัง สิบห้าเขตอาจารย์
ตัวคำถามอาจารย์
พอได้อยู่
อ่านอ่านนิสัยของคนคนนี้เป็นยังไง อ่านนิสัยอ่ะมึง โมหะเข้า มึงบอกนิสัยที่เป็นไง
โมโหร้าย
โมโหพ่อมึงโมโมโหนั่นมันโทสะ
โมหะ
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 โมหะแปลว่าหลง
หลง
อ๋อ
หลงผิด
หลงไม่เชื่อความจริงเชื่อสิ่งที่ไม่จริง
ทำสิ
โมโหกับโมหะเนี่ยคนงงหลายคน
ทำตรงข้ามกับความจริง อ่าอีเนี่ยไม่เชื่อความจริงใครพูดความจริงกูไม่เชื่อโกหกตอแหลเพชรทูลเมาหมอยเชื่อหมดเลย ชอบ ชอบพวกเลียแข้งเลียขาประจบสอพอพวกโมหะมันจะเป็นยังไง แล้วอาหิริกะ แปลว่าอะไร
ไม่ละอาย
ไม่อายที่จะทำชั่วอโนตปะไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรทั้งสิ้นอุทธัจจะไม่มีเหตุไม่มีผล
ไม่เกรงกลัว
หลงไปหมด
อืม
หลงไปหมด
นิสัยเป็นไง นิสัยเป็นไง
ก็ไม่ดีอาจารย์
เออไม่ดีมันไม่ดียังไงเราเรากำลังจะทายนิสัยมันหน้าตามจะเป็นยังไง เวลามันทำงานมันจะเป็นยังไง
มันก็ขี้หงุดหงิด ที่เรามันก็หลง
นะ ขี้เราหงุดหงิดอะไรไม่เกี่ยวหงุดหงิดมันโทสะ
มันก็หลงหลงไปทุกอย่างที่เขาพูดไม่ฟังไม่เอาไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ไม่เชื่ออะไรอะหลงอย่างเดียวเลยกู
หลงอย่างเดียว
หลงเชื่อไปหมดอ่ะ
เออใครเพชรทูลเชื่อหมด
เชื่อหมดเลย
อ่า ดูดิเป็นอย่างที่มึงว่าว่าไม่ ไม่เชื่อความจริงใครเพชรทูลอะไรใครหลอกอะไรกูเชื่อแม่งหมดนะไม่เชื่อความจริงอ่า ใช่ไหม ก็ถูกลูกน้อง
หลอก
ชักใหญ่เออต้องอย่างงู้นนะนายต้องอย่างนี้นะนายอีนี่ก็มั่วไปหมดนะไม่เชื่อความจริงใช่ไหมลักษณะเด่นคือหลงโลกเป็นทาสกิเลสทำทุกอย่างตามกิเลสสั่งตามตรงข้ามกับความจริงแท้แน่นอนของธรรมชาติรอบตัวมีแต่คนประจบสอพอโกหกเพชรทูลเรื่องที่ไม่จริงนะคนดีอยู่ไม่ได้ นะเพราะคนดีมันก็คิดว่าไม่ดีเจอคนชั่วมันนึกว่าดีเพราะมันหลงโลกอ่ะมันทำตรงข้ามกับความจริงหมดอ่ะจะเป็นไงเนี่ยวิธีอ่านนิสัย วิธีอ่านนิสัยพอให้คนนี้โมหะเข้าปุ๊บเราอ่านนิสัยได้ อ่าต่อไปงานจบละจิตสั่งร่างกายละให้เนี่ยมึงเชื่อพวกเพชรโทนโกหกตอแหลทั้งหมดเลยมันสั่งให้ทำอะไรทำตามนั้นไอ้คนจริงๆมามึงอย่าไปเชื่อ นะพูดความจริงอย่าไปเชื่อทำตามนี้พอมันสั่งเสร็จมันก็จิตดวงแรกมันก็ดับ ทีนี้ในหลักการทำงานของจิตเนี่ยธรรมชาติของจิต เมื่อจิตดวงแรก เป็นจิตชั่ว มันก็จะทิ้งเชื้อไว้ ไม่ว่าจะเป็นจิตชั่วหรือจิตดีก็แล้วแต่พอจิตดวงแรกดับไปมันจะทิ้งเชื้อไว้จองจองที่นั่งไว้ก่อน จองที่นั่งเฮ้ยจิตดวงที่สองกูจองไว้ก่อนมันจะทิ้งเชื้อชั่วไว้จิตดวงแรกชั่วมันทิ้งเชื้อชั่วไว้ถ้าจิตดวงแรกดีมันจะทิ้งเชื้อดีไว้จองไว้ก่อนกันท่าไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าเพราะฉะนั้นจิตดวงแรกมันชั่วไปละจิตดวงที่สอง เกิดปุ๊บ เชื้อชั่วมันเข้าก่อนเลย นะทันทีที่จิตดวงที่สองเกิดปุ๊บอ่าอ่าโสพลเข้าไอ้โทษกลางสาธารณะเข้า พอกลางสาธารณะเข้าเชื้อชั่วมันเข้าเลย เชื้อชั่วมันเข้าก่อนเลยไอ้มูลจิตยังไม่ทันเข้าเลยเพราะอะไรเพราะเชื้อชั่วมันต่อมาจาก จิตดวงที่หนึ่ง จิตดวงหนึ่งเชื้อชั่วเข้าทันทีที่เชื้อชั่วเข้าอะไรเข้าอีก
เชื่อเชื่อชั่วเข้าอีกชั่วเข้า
ชั่วสาธารณะต้องเข้าล่ะเพราะว่าจิตมันชั่วแล้วจิตมันอกุศลเพราะนั้นเนี่ยชั่วสาธารณะมันต้องเข้าชั่วสาธารณะเข้ามาสี่พอเข้ามาสี่ก็มาดูตอนนี้ ฝ่ายกุศลเข้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วฝ่ายดี จบ ทีนี้ก็ไปดูฝ่ายชั่วด้วยกัน ฝ่ายชั่วด้วยกันให้ตัวไหนแรง อ่าโลภะแรง โลภะตอนนี้แรงสุดอ่าโลภะเข้ามาเป็นมูลจิต โลภะเข้ามาเป็นมูลจิตละ นิสัยเป็นไง โลภะมันบอกขอเพื่อนอีกคนนึง ขอทิฏฐิมาด้วย มิจฉาทิฏฐิเห็นกงจักรเป็นดอกบัวโลภด้วยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวด้วยไม่อายที่จะทำบาปไม่กลัวกฎหมายนิสัยเป็นไงชั่วมากอยากได้ทุกอย่างหลงงมงายอะไรก็ได้ขอให้ได้มามึงไม่ต้องกลัว
โลภโลภเอาอย่างเดียวโลภหรือเปล่า
โลภอาจารย์โลภ
เออโลภ
โลภไม่หลงโลภ
โลภก็หลงงมงายโมหะมันเข้าไง
โลภะ
เออโลภหลงงมงายเชื่อแม่มทุกอย่างเขาบอกจะทำอย่างนี้ได้จะทำอย่างนั้นได้มันก็เอาเชื่อหมดอ่ามีคนมาเตือนบอกว่าเจ้านายมันไม่ดีนะคนก็จะตำหนิติเตียนเฮ้ยไม่อายกูไม่อายใครทั้งนั้นเอ้ยมันผิดกฎหมายเอ้ยไม่เป็นไรนายเราใหญ่หลายนายเราเป็นนายกเดี๋ยวนายจัดการเองอ่า
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
พ่อกูเป็นตำรวจ
เออพ่อกูเป็นตำรวจเดี๋ยวให้ตำรวจจัดการ
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
เคลียร์ได้อ่าเพราะนั้นนิสัยเป็นไง นี่ ลักษณะเด่นหน้ามืดตามัวอยากได้อย่างรุนแรงบ้าคลั่งต้องเอามาให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่เอาเปรียบเลวชั่วผิดกฎหมายทำได้หมดเห็นไหมพวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ไหน เข้าคุกไปหมดละ
เข้าคุกหมด
นะเข้าคุกไปหมดละอ่ะ สั่งงานเสร็จดับจิตดวงที่สองดับ จิตดวงที่สามทิ้งเชื้ออะไรวะเชื้ออะไรวะ
ชั่ว
เชื้อชั่วไว้อีกอะไรเข้าก่อน
กลางสาธารณะ
กลางสาธารณะ
อ่ากลางสาธารณะเข้าก่อนเจ็ดดวง นะพอจิตดวงที่สามเกิดกลางสาธารณะเข้าเชื้อชั่วมายังเชื้อชั่วเข้าต่ออกุศล พอเชื้อชั่วเข้าอะไรเข้าอีก ชั่วสาธารณะมาเลยชั่วสาธารณะเข้าแล้วก็ดูว่าอะไรเป็นมูลจิตอ่าโลภะมาเป็นมูลจิตอีก โลภะเข้ามาเป็นมูลจิต โลภะบอกว่าขอเพื่อนคนหนึ่ง เอาพี่มานะเข้ามา โลภด้วยกลางด้วยยิงยโสโอหังอวดดื้อถือดีดื้อรั้นดันทุลังไม่ฟังใครนะไม่กลัวชั่วไม่กลัวบาปไม่กลัวกฎหมายมึงทำอะไรก็ได้เอามาให้ได้กันแล้วกันนะไปเอาไปขอมันมันไม่ให้กระชากมาเลยกระชากมันขัดขืนกระทืบกระทืบแล้วยังร้องยิงหัวแม่งเลย นะพ่อแม่มาห้ามยิงแม่งทั้งโคตรเลย นะเพราะโลภะกับมานะมันเข้าแล้วก็หิริเอ้ยแล้วก็โมหะอาหิริกะอโนตปะอุทธัจจะเข้าโอ้โหหน้าตาเป็นไงไอ้ชนคนนี้
โอ้ยโหดมากพี่จา
เนาะ ฆ่าคนได้
ไม่น่าเข้าใกล้เลยอ่ะ
น่ะ หน้าเหมือนป๊อกมั้ย
ไม่
น้องป๊อปเขาหล่อนะ
นะแล้ว
<laughs>
น่าโหดขนาดไหน
ก็เหี้ยมมากอะอาจารย์
เยี่ยมมาก
เหี้ยมมากเลยล่ะ
ก็น่าจะเหี้ยมมากอ่ะ
ได้
ประมาณนี้ได้ไหม
ฆ่าได้ทั้งโคตรอ่ะ
อืม
ประมาณนี้ได้ไหมอืม
เห็นต้องวิ่งหนี
ยิงยโสโอหังอาฆาตพยาบาทจองเวรทำทุกวิถีทางที่จะเอามาให้ได้ ลักขโมยจี้ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ทำยังไงก็ได้ ไม่ได้ปุ๊บฆ่าล้างโคตรแม่งเลย อ่าเพราะนั้นโหดเหี้ยม คล้ายๆคนบ้าอ่าจบ สั่งงานเสร็จไป จิตดวงที่สี่เกิด ชั่วพอยัง
พอแล้ว เยอะ
พอแล้วเนาะทำความดีบ้างเถอะ
ทำดีมั่งเถอะอาจารย์
อืม
อ่าเปลี่ยน ดวงจิตดวงต่อๆไปจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากกิเลสเป็นอาสวะกิเลสเป็นอนุสัยกิเลสเป็นชะตาชีวิตถ้าเราไม่รู้วิธีแก้ปัญหาเรื่องจิตสุดท้ายชีวิตหายนะเข้าไปอยู่ในคุก อ่าเพราะฉะนั้นต้องรีบเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยน อ่าวิธีการเกิดและการดับของกุศลเจตสิก เปลี่ยนแล้วให้มันเป็นจิตดีบ้าง นะถ้าให้มันดีทำไง จิตดวงที่สี่
เอา
มันทิ้งเชื้ออะไรไว้
เชื้อชั่วไว้
มันทิ้งเชื้อชั่วไว้ถ้ามึงไม่รีบเกิดอะไรขึ้น เชื้อชั่วเข้าก่อนเลย
ชั่วต่อไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเอาสติวอร์มแล้วเฮ้ยสติวอร์มไว้ก่อนแล้วมานี่
สติ อืมออกกำลังกาย
<laughs> พาสติวอร์มไว้ก่อนเลยจิตดวงที่สี่เกิดเมื่อไหร่มึงพรวดเข้าไปเลยนะไอ้ห่าอย่ารอให้เชื้อชั่วเข้านะถ้ามึงรอเชื้อชั่วไม่ทันนะมึงนะต้องเอาสติวอร์มไว้ก่อนเลยสติสติ สติมาสติ นะตื่นเช้าขึ้นมาลืมตาสติสติสติวอร์มไว้เลย นะพอสติวอร์มไปเลยพอจิตดวงที่สี่เกิดปุ๊บสติต้องเข้าก่อนเลยเฮ้ยมึงไม่ต้องรอใครแล้วมึงเข้าก่อนเลยนะพอเราวอร์มสติไว้แล้วสติเข้าพรวด เป็นมูลจิต อ่าเสร็จละพอสติเข้าเชื้อชั่วมันก็จะเข้ามันก็ตามมามันก็จะเข้า เข้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ้าวเฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้ไข่แข็ง
อ่ะ
ไข่เวลาเชื้ออสุจิมันไปเข้าปุ๊บตัวแรกเข้าไปไข่มันจะแข็งตัวอื่นเข้าไม่ได้ละอันนี้พอ พอสติมันเข้าปุ๊บจิตเป็นกุศลละอกุศลเข้าได้ไหม
ไม่ได้
เข้าไม่ได้แล้วอ้าวเวรแล้วกูทำงานอกุศลเข้าไม่ได้กุศลเข้าแทน จิตมันก็เป็นจิตดีละอกุศลก็ไปมึงไปไหนก็ไป นะ อ้าวอะไรเข้าต่อไอ้ชน
กลางสาธารณะ
กลางสาธารณะเข้าต่อแล้วอะไรเข้าอีก
สิบเก้าดวง
สิบเก้าดวงอ่าดีสาธารณะสิบเก้าดวงเข้าอ้าวทำไมเข้าสิบแปดอ่ะ
ดีสาธารณะ ก็สติมันไปอยู่
อ๋อสติไปอยู่ข้างบนแล้วนะ อ่า สติบอกว่าขอเพิ่มหน่อย ขอปกิณกะมาทั้งชุดเลย วิตกวิจารฉันทะอธิโมกวิริยะปิติ คนที่มีเจตสิกแบบนี้ จะมีนิสัยเป็นอะไร ทำอะไร
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมดูจากอะไร ดูจากปัสสิทธิละหุตามุทุตาดูจากวิตกวิจารวิตกวิจารปิติเป็นไร
เป็นฌาน
เอกคตาลม
เป็นฌาน
เป็นฌาน
สมถะ
อันนี้เข้าสมถกรรมฐานถึงระดับฌานละเพราะฉะนั้นอ่านออกเลยว่าจิตดวงนี้ปฏิบัติธรรมแน่นอน นะปฏิบัติธรรมแน่นอนเอามาดูว่าจริงไหม นี่ นะเพราะมันหนีไม่พ้นวิตกวิจารปิติอธิโมก ไอ้โทษปิติไอเอกคตา
คตาลม
นะมันยังไงก็ปฏิบัติธรรมมีทั้งปัสสิทธิมีทั้งละหุตามุทุตากัมมัญญุตาปาคุญญุตาอุชุกตา ปฏิบัติธรรมแน่นอนใช่ไหมแล้วก็ลักษณะเด่นจิตสงบนิ่งเป็นกุศลเข้าใจความจริงมีเหตุมีผลอยากหยุดทุกข์อยากทำบุญอยากทำกุศลเจริญภาวนา จิตมันมาละ อ่าดวงต่อไปสั่งงานเสร็จดวงนี้ดับดวงที่ห้าทิ้งเชื้ออะไรไว้
เชื้อดี
เชื้อกุศลไว้พอทิ้งเชื้อกุศลทันทีที่เกิดปุ๊บกุศลเข้า พอกุศลเข้าอะไรเข้า
กลางสาธารณะ
กลางสาธารณะ แล้วอะไรอีก
แล้วก็ดีสาธารณะ
ดีสาธารณะอีกสิบเก้า อ่าทีนี้ก็มาดู โทสะเข้า
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโทสะเป็นฝ่ายชั่ว
ก็ไป
อ๋อมันเป็นจิตมันเป็นกุศลแล้วจิตมันเป็นฝ่ายดีเพราะฉะนั้นชั่ว
ดีเข้าแล้วฝ่ายชั่วเข้าไม่ได้ ชั่วเข้าไม่ได
เข้าไม่ได้ค้นละพวกอ้าวก็มาดูปรากฏว่ากรุณามุทิตาเข้า อัปปมัญญาเข้า
มันยา โอเค
อัปปมัญญาเข้ามาสองดวงมาเป็นมูลจิต จิตดวงนี้เมตตาไม่มีประมาณ เมตตาไม่มีประมาณมีประสิทธิมีละหุตามีมุทุตามีโอ้โห นะนอกจากปฏิบัติธรรมแล้วยังมีเมตตาไม่มีประมาณ คนคนนี้เป็นไร นิสัยของคนคนนี้หรือว่าพฤติกรรมของคนหนึ่งคนนี้เป็นเป็นอะไรอ่านนิสัยจากเจตสิกสิ เมื่อกี้ปฏิบัติธรรมมาแล้วแต่ตอนนี้ เมตตาไม่มีประมาณอีกต่างหาก
เป็นอริยะ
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 ฮะ
เป็นอริยะ
อริยะ
เป็นพระอริยะ
พระอริยะ
พระอริยะ เอาอริยะเลยเหรอ
ใช่
เอาต่ำกว่านั้นหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ก็โหเมตตาไม่โอ้ เมตตาไม่มีประมาณ
เออลักษณะเด่นเมตตาไม่มีประมาณพยายามช่วยคนทั้งโลกให้พ้นทุกข์ให้ก้าวพ้นจากโกโลกิยะสู่โลกุตระไม่คิดกลับไปใช้ชีวิตทางโลกอีกแล้วอ่าเพราะนั้น
นี่เป็นอริยะ
อ่านจากเจตสิก อ่านจากเจตสิกเจตสิกดวงไหนเข้าเราก็อ่านจะเห็นนิสัยเห็นไหมนี่คือวิธีอ่านเจตสิกเพราะฉะนั้นหลังอย่างนี้เนี่ยพอเราเรียนแล้วเนี่ยเจอคนปุ๊บอ่านเจตสิกเลยแล้วจะรู้นิสัย นะไม่เขาไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรสักคำเห็นหน้าปุ๊บอ่านออกเลยส่องด้วยอัด ส่องด้วยอรรถเราเรียนแล้วเนี่ยเรื่องเจตสิกตอนนี้เราอัปเกรดอรรถเป็นอะไร โอ้โหแทบจะเป็นปัญญาอยู่แล้ว เราอัปเกรดอรรถเป็นปัญญาตอนนี้ส่องก็เห็นหมดละพอส่องเห็นหมดไม่ต้องถามไม่ต้องพูดรู้หมดเลย ใครนิสัยเป็นยังไง เพราะนั้นพวกมึงมานั่งอยู่นี่เห็นนิสัยหมดเลย นะ กินทั้งวัน งานไม่ทำ
แต่ยกแต่เป็นวงกลมว่านิสัยดี
กูเหนื่อยกับพวกมึงเหลือเกิน อ่าจบ หลังจากนั้น ดวงที่หกดวงที่เจ็ดก็เกิดตามมาตามหลักการพวก